สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ มารีวิวครับเสื้อสีขาวนะครับ เป็นแบบแนวแบบแฟชั่นแบบรวมผ้านะครับผมแต่วันนี้สีขาวล้วนๆนะครับใครต้องการสีขาวอยู่นะครับจัดได้เลยนะครับ เราทำความสะอาดมาเรียบร้อยรีดเรียบร้อยนะครับพร้อมขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยนะครับ นี่ครับ ดูกันเลยนะครับ เป็นสีขาวล้วนๆนะครับสีขาวล้วนๆนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้เราส่งอยู่100ตัวนะครับ100ตัว 4,500 บาทนะครับ มีแบบตัวสั้นตัวยาวนะครับอย่างนี้ก็มีพวกลายฉลุ เป็นลูกไม้ด้วยครับสวยๆนะครับ100ตัว 4,500 บาทนะครับตกตัวละ45 บาทนะครับ สวยๆนะครับไม่มีสินค้าไม่มีตำหนินะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับ ดูเลยนะครับ สวยๆทุกตัวนะครับ ใส่ก็ไซส์พวกสายคนไทยใส่นะครับมี S M L X L ก็ประมาณนี้ก็เป็นปนไซส์กันนะครับ ดูเลยนะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวละ45 บาทนะครับ45 บาทนะครับ100ตัว 4,500 บาทนะครับ สวยทุกตัวนะครับเอาไปกันเร็วๆเลยนะครับ เราจะรีวิวให้ดูประมาณสัก50ตัวนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับสินค้าคัดมาเรียบร้อยนะครับพร้อมขายได้เลยนะครับ มีทั้งตัวสั้นตัวยาวปนๆกันนะครับ สวยทุกตัวนะครับ สวยทุกตัว มีตัวสั้นตัวยาว ย้ำอีกครั้งนะครับ100ตัวนะครับ100ตัว 4,500 บาทนะครับ100ตัว 4,500 บาทนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับขายที่ขายพวกต้องการสีขาวอยู่นะครับสีขาวอยู่นะฮะจัดได้เลยนะครับสีขาวอยู่ล้วนๆนะครับ สีขาวนี่ขายได้ตลอดนะครับขายได้ทั้งปีนะครับ สินค้าทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยนะครับคัดมาเรียบร้อยครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิ พร้อมขายได้เลยนะครับ ใครต้องการสีขาวอยู่นะครับสั่งมากันได้เลยนะครับ100ตัว 4,500 บาทนะครับ แจ่มๆทุกตัวนะครับ ขายได้ทุกตลาดนะครับขายได้ทุกตลาด สวยมากสวยมาก อันนี้ออกเป็นแบบเสื้อคลุมก็มีนะครับ เป็นเสื้อคลุม มีทั้งเสื้อตัวยาวมีแต่ทั้งเชิ้ตครับปนๆกันนะครับเป็นเชิ้ตครับผมใส่ทำงาน ได้นะครับ เป็นเสื้อตัวยาวก็มีครับเนี่ยเสื้อตัวยาวปนกันนะครับ หลากหลายแนวๆนะครับขายไปก็จะได้หลายกลุ่มลูกค้านะครับเราขายจะได้หลายกลุ่มลูกค้านะครับ ทางร้านก็ขายเองนะครับทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับขายเองด้วย สินค้าทางร้านเอามาขายรับรองว่าขายดีแน่นอนนะครับ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่เป็นปนกันนะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่เป็นปนกันนะครับ ก็ไซส์คนไทยใส่ครับไซส์คนไทยใส่ สวยทุกตัว ใครต้องการหาสีขาวอยู่นะฮะจัดได้เลยนะครับใครหาสีขาวอยู่จัดได้เลยนะครับ สีขาวล้วนๆนี่หายากนะครับ หายากครับแต่ทางร้านก็หามาได้นะครับหามาได้นะครับ สินค้าออกแบบแนวแบบเรียบๆแบบแนวแฟชั่นปนๆกันนะครับปนๆกันนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ปนๆกันครับไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L XL นะครับ สวย สไตล์สาวออฟฟิศก็มีครับผม สวยทุกตัวนะครับทางร้านได้คัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมขายได้เลยนะครับเอาไปแขวนขายได้เลยนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ โอ้ยสวย สาวออฟฟิศสไตล์แบบสาวออฟฟิศนี้ก็มีนะครับ สวยเลยจ้ะ สินค้าจะประมาณนี้นะครับ100ตัวนะครับย้ำอีกทีนะครับ100ตัวนะครับ100ตัว 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับตกตัวละ45 บาทนะครับ สินค้าก็มีประมาณนี้นะครับเราสินค้าเรามีพร้อมส่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ